คุณหญิงแมงมุมโพสต์แซ่บฟาดใคร สามีดาราสาวเผยสันดานดิบ ทำเอาชาวเน็ตถึงกับอยากรู้กันเป็นแถวเมื่ออยู่ๆคุณหญิงแมงมุม ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแซ่บโพสต์ฟาดใครบางคนผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเอง ที่อ่านแล้วหลายคนถึงกับร้องอุ๊ย ซึ่งมีข้อความว่า เด็ก wannabe คนหนึ่งที่เมื่อก่อนก็ดูจะเป็นเด็กที่พอใช้ได้มีกาลเทศะ แต่วันนี้สันดานดิบเผยตัวออกมา เมื่อแต่งงานกับดาราสาวชื่อดังไม่แน่ใจว่าหย่าหรืออยู่ด้วยกัน หรือประโคมข่าวเพื่อให้ตัวเองมีคนหันมาสนใจบ้าง เพราะสู้ดาราสาวไม่ได้เลย มีลูกแล้วควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีเสียใจแทนเพื่อนจริงๆที่ต้องมาเจอคนแบบนี้ งานนี้ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เช่น ใช่ไหม ตอบถูกค่ะ เมียทำงานหาเงินผัวออกกำลังกาย ยังไงนะแม่ ใช่คนที่คิดหรือเปล่านะ ตอมอยากรู้ทำงานทันที ใคร ดี เอ็ม มาหน่อย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ